อันนี้คือยอดมันอดผ่านการเสียบหนึ่งอาทิตย์เนาะพอดีเจ็ดวันเจ็ดวันเต็มเต็มเนาะซื่นละเริ่มแตกยอดใหม่ขึ้นมาล่ะนนการเสียบแบบเสียบยอดแบบปลูกต้นกะไว้ก่อนเนาะปลูกใส่ลุมกะก่อนปลูกต้นกะใส่ก่อนแล้วก็ต้นแข็งแหงแล้ว เสียบเลยมัดค่าหลักในใน,ใน,นี้เลาะให้มันสูงเพื่มอมัน,นวิดอ่ะนะวิดจิโลมาลองเบงบอมากมันสีสมบูรณ์คือจังต้นทีเสียบในทุงบ่คือว่าเสียบหกสิบปยปอหยดเนาะหนึอนหกสิบปดายดคือว่าตอนนี้เจ็ดวันแลละ ซื่นเกือบทุกยอดนะนี่นี่ก็ยังซื่นอยู่7วันแล้วเนาะนี่ยอดนี่ก็ซื่นคือว่า90%เนาะ90% 95%ใช่ป่ะซื่นนี่ก็ซื่น7วันแหละคือสิบ่เหี่ยวแล้วนี่ตัวนี้ก็ซื่น ง่ายๆเนาะเสียบด้วยตัวเองแรงเดียวเสียบได้หกสิบกวัวหกสิบกัวหยอดนี่เพราะว่ามันเอาหยดที่ติดหมากแล้วเนาะมาเสียบอันนี้คือต้นที่ยังบม่ทันได้เสียบยังมีหยดพันยันงไม่มทันได้เสียบหกหลอยกวัวเนาะ ต้นทุเรียนต้นทุเรียนงัวตัดยอดละงัวหน่อยตัดยอดละนี่ยป็นบึงไปบึงแถวนี้นะแถวนี้ปลูกไม้ก็ได้สองอาทิตย์เนี่ยปลูกกำลังติดกำลังแตกยอดขึ้นกันถ้าจะเปลี่ยนยอดไม้สมิเสียบพร้อมกัน,นได้เจ็ดหมื่นแลวอันนี้คือแถวทีมที่เสียบได้เจ็ดหมื่นโอเคนี่คือว่า บาทมันคือว่าติดแล้วเนาะนี่สังเกตบ้งบาดแพมกล่องันอยากาศแบยนะี้แพงิติดแลลวง่ายๆเนาะคือเสียบเฮ็ดเป็นปากสลามพาพาลำตุนแล้วก็เสียบเลย Trip thức phước tuần thôi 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 lị thôi thôi một thân đầy thôi thôi một thôi đầy thôi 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 lung thôi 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 chắc thôi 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 โอเคแนละ้วนี่ติดแล้วปูผสมประสานกันนี่ต้นกล้วยกาแฟมักนอดอะโวคาโ,โดมักทุเรียนเนาะแล้วก็หลองกลางซิมิมักเพ็ดกับอันนั้นหญ้าปลูกหญ้าให้งว่วเนาะแค่นี้มักเพ็ดต้นกล้วย ตันวนี้ก็งัวกัดก,ก,ก,กินน้ำเนี่ยลูกงัวมันตัวหน่อย,อยบ่ได้มัดมันยาโควิดอกกำลังซื้นกำลังใส่พุนมือวานพุนขอนี่คือกระติดเลยติดติดกับทุกหย่อนนะ60กสิบกัว